สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านก็ด้วยนะครับผมผมแบงค์เองวันนี้ผมในเกม Roblox ผมในแมพ Beach the Scamming นะครับผม ก็วันนี้มีของฟรีมาแจกกันทุกคนเลยนะครับผมก็ผมจะทิ้งแบบนี้ไว้ด้านล่างนะครับผม ของฟรีอย่างแรกที่เราจะเอาครับผมก็คือชิลนะครับผม ผมขอเรียกสั้นๆว่าชิลแล้วกันเพราะผมขี้เกียจอ่านชื่อเต็มนะ เข้ามาในแบบนี้นะครับผมและให้ท่านผู้ชมคุยกับไอ้พวกที่มันเป็นอย่างนี้ แต่อันนี้ไม่ต้องคุยนะครับผมอันนี้เป็น tutorial คนแรกผมอยู่ทางด้านนี้นะครับ อ่ะกดคลิกเข้าไปครับผมแล้วกด อันนี้ปุ๊บอ่ะกดทางซ้ายตลอดนะครับผมเราจะได้หนึ่งอันแล้ว แล้วก็อีกฝั่งนู้นอีกตัวหนึ่งนะครับผมไปไปหาเขากัน คลิกเข้าไปคลิกซ้ายเสร็จแล้วโอเค แล้วเราก็หานะครับผมอ่ะมาที่ตรงนี้ด้วยนะครับผม free emote อ่ะฮะ กดคลิกไปโอเคตรงนี้ด้วยนะ อันที่สี่อยู่ข้างบนบันไดตรงนี้ ฉันชมเดินตรงมาแล้วก็ปีนบันไดนี้ขึ้นไป อ้าวอ้าว เฮ้อ อ้าวอ้าว กวนโอยกูละ กวนโอยกูละ เจอเออโอเคแล้วมาคุยกับหงอคงตรงนี้นะครับผม โอเค อ่ะ สี่แล้วเราได้สี่คนคุยแล้ว คนที่ห้าน่าจะอยู่ตรงเอ้ยเดี๋ยว ตรงนี้คนที่ห้าอยู่ตรงนี้ ไม่ใช่คนหรอกเป็นป้ายอ่ะ อันที่ห้า โอเค คลิกเข้าไปแล้วต่อไปอันที่หก ที่หกอยู่ตรงนี้ โอเคอันที่หกคุยอันที่เจ็ดอยู่ข้างๆกันเลย คุยคุยไม่ได้รอแป๊บ เอา บัก จะเอ๋ ก็ยังบักอยู่ดียังไงคุยได้แล้ว ฮึบโอเคปั๊บ คนที่แปด นี่ไงแอบตรงนี้นี่เอง คนที่เก้าคือตรงนี้ และอันที่สิบอยู่ข้างหน้าเรานี่เอง ไปชมปีนหินขึ้นไปแล้วไปคุยกับมนุษย์ปลาคนนี้นะฮะ คุยเสร็จแล้วปุ๊บ อันนี้จะได้ขึ้นมานะครับผมว่า you did it you found all the unreadable in for now you use skill in real life to protect yourself off ปะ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 เออ ก็นี่เราจะได้ของชิ้นแรกก็คือชิลได้แล้วนะครับผม ต่อไปจะเป็น Code ทั้งหมดแล้วนะครับผม ผมจะทิ้ง description ทิ้งไว้ที่ description ด้านล่างนะครับผม ไปดู Code แรกกันเลย ขั้นแรกนะครับผมไม่ได้ไปเขียนว่า C ไม่ใช่ R O เนี่ย Code Roblox ครับผมคลิกครับ พิมพ์อย่างนี้นะ แล้วกดไปที่ Roblox promo code ใช่ไหม promo code อ่า มันอยู่ตรงนี้นะครับผม Code แรกที่เราจะใส่นะครับผมก็คือตรงนี้เลย อ่า อันนี้ก็ กด copy ที่ description ด้านล่างผมได้เลยนะครับผมแล้วกดไป แต่ผมมีแล้วนะครับผม ก็ท่านผู้ชมก็ถ้ายังไม่มีก็รับได้นะ อันที่สองนะครับผม นี่ครับอันที่สอง Super Spirit สองพันยี่สิบ คลิกเข้าไป เนาะ อันที่ไปที่อันที่สามนะครับผม นี่นะครับผม TWEET to Mint นะ กดคลิกเข้าไปท่านผู้ชมก็จะได้เหมือนกันนะฮะ แต่ผมมีแล้ว อันสุดท้ายนะครับผม คืออันนี้นั่นเอง ก็คือหูฟัง คลิกเข้าไป แต่ผมมีได้เหมือนกันนะ เราจะพาไปดูว่ามีอะไรบ้างนะครับผมที่เราได้ไป อ่า ไปดู มา รอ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  รอให้มันโหลดแป๊บนึงคอมผมมันช้ามาก มากมาก มา มาดูแล้วเราแป๊บ อ่ะ อย่างแรกที่เราใส่ Code เข้าไปอันแรกนะครับผมก็คือ อ่า ไอ้นี่ แป๊บนึง <laughs> รอมันโหลดก่อนมันโหลดช้า นี่ ก็คือเจ้า ปลาอะไร ไม่รู้สิ อันนี้คือ Code แรกนะครับผม Code ที่สองคือสไปร์นี้ Code ที่สามคือนี้ Code ที่สี่คือนี้ อันนี้ครับผมเราไปทำในแมปที่เราได้มาคือชิวนี้นะครับผมมา เราจะใส่ให้ดูกันเลย ไป สองดี ด้วย รอแป๊บ รีบทำก่อนนะครับผมก่อนที่มันจะหมดเขตนะ มาดูซิว่าเรามีอะไรบ้าง รอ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  โอเคมา นะครับผมเราจะมีโล่ด้านหลังครับผม คือมันอยู่ในหมวดของ black อันนี้ไม่ได้เป็นสัตว์เลี้ยงนะครับผม มันอยู่ในหมวดของอ่าผ้าปิดปากนะ เห็นได้ชัดว่าไอ้นี่มันใช้ไม่ได้นะครับผม เพราะว่ามันซ้ำกันนั่นเอง แล้วก็มีหูฟังนะครับผมอยู่ทางด้านของหมวก แล้วก็เจ้าหมวกไดโนเสาร์นี่เหมือนกันครับผม นี่ผมคือทั้งหมดของ อ่า กิจกรรมใน สองพันยี่สิบ นะครับผม Code ใน สองพันยี่สิบ อาจจะมีเพิ่มมากกว่านี้นะครับผม และถ้าใครอยากให้ผมอัปเดตหรือทำคอนเทนต์ใหม่ๆเรื่อยๆก็ พิมพ์มาได้นะครับผมว่าอยากให้ทำอะไรนะ หรืออยากให้ผมแจกของฟรีแบบนี้อีกก็ กดไลค์กด Subscribe ผมด้วยละกันนะครับ ให้ให้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วย ก็ขอโทษที่อู้งานนะครับผม เนื่องจากไม่มีคอนเทนต์จะลงเลย หรือไม่มีคลิปจะลงนั่นเอง ก็สำหรับวันนี้ครับผมขอบคุณที่ท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมนะครับผม ก็เจอกันนะครับผม บ๊ายบาย เจอกันในช่องการสวัสดีครับ